ไม่โดนฝนทุกคน มันไม่ค่อยออก นี่ค่ะ วันนี้น้องแอนจะพาไปเก็บผักนะคะทุกคน ดูกันว่าน้องแอนไล่ผักตรงไหนมากินนะคะทุกคน นี่จ้าทุกคน มันออกดอก โอ้ย มียุงนะคะทุกคน มียุงนะ อันดอกๆ ไม่เอานะคะทุกคน กินเป็นกันไหมคะทุกคน เก็บได้ข้างรั้วเลยนะคะทุกคน สะอาดปลอดภัย ไม่มีสารเคมีแน่นอนนะคะ ปลอดสารนะคะทุกคน ไม่อ้วนเลยนะคะ มีประโยชน์เลยนะคะ ผักใบสีเขียวนะคะ ยังมีประโยชน์ทุกอย่างนะคะทุกคน เอาไปล้างน้ำ ไปแช่ ไปลวก เอาไปผัด หรือเอาไปทำซุปก็ได้นะคะทุกคน เหมือนซุปมะเขือนะคะ น้องแอนไม่ได้มาเก็บนานทุกคน มันแก่หมดแล้วนะคะ เห็นเม็ดใหญ่มากทุกคน แต่ว่าน้องแอนไม่ค่อยชอบเป็นเม็ดๆ เท่าไหร่นะคะ ชอบอันอ่อนนะคะ แต่ว่าอันอ่อนไม่ค่อยมีแล้ว มันเริ่มแก่หมดแล้วนะคะทุกคน เมื่อไม่มีอันอ่อนเราก็กินอันแก่นะคะทุกคนนะคะ นี่หักไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน มันฝนไม่ตกมันไม่ขึ้นนะคะทุกคน แต่ปลายๆ อันนี้ผักสะโรดนะคะทุกคน คงรู้จักกันดีอยู่เนาะ ใครที่ไม่รู้จักก็ผักสะโรดนะคะทุกคน ออกง่ายมากนะคะ แค่หักกิ่งแล้วก็ไปชำตรงพื้นที่เลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเอง หน้าฝนจะสวยมาก กินแทบไม่ทันทุกคน เอาจะเอาผัดหรือจะกินกับน้ำจิ้มก็ได้หมดนะคะ อร่อยนะ แต่ย่างเยอะหน่อยนะคะทุกคน เอาไปแช่น้ำนะ น้องแอนเห็นใบมะขามอ่อนแล้วทุกคน แต่ว่าไม่มีตัวเจ้านี้เนี่ย เราจะเอายังไงทุกคน น้องแอนก็ไม่ชอบอันนี้เหมือนกันนะคะ มันเจ็บนะ จะเอายังไงอะทุกคน อยู่กิ่งข้างล่างนะคะ เหยียบได้ไหมคะ เออ เหยียบได้ เหยียบได้ นี่ ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะคะ <laughs> นี่ทุกคน ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะ นี่ เป็นตาเรียตำแตงไหมคะทุกคน เออ ใบอ่อนอยู่ต้นข้างล่างทุกคน มาเก็บกันเลยนะคะ ชอบกินผักทุกคน แก่แต่ไม่ค่อยสวยค่ะทุกคน
สวัสดีจ้า มากินส้มตำนะคะ ตำแตงจ้า มีไข่ มีกระถินนะคะทุกคน มื้อนี้แซ่บๆ นะคะ แล้วก็ผักต้มนะคะ หิวทุกคน มีใครชอบกินกระถินเหมือนน้องแอนมั่ง ขอเสียงหน่อย อยู่ป่ากระถินทุกคน เสียงก๊อกน้ำหลังค่ะ เป็นคนกินช้าๆ ไม่เป็นนะทุกคน จะไปเป็นสะใภ้ใครเลยไหม ไม่ค่อยเรียบร้อยอะทุกคน อร่อย มีเน้นผักนะคะ จ้ำเข้าไป มาพี่ลี่
แซ่บๆ
กินผักค่ะ ขึ้นก่อนไม่มียอดกระถิน อยากกินมาก
ยอดกระถินช่วงนี้อร่อย ฝนไม่ตกอร่อย มันจะมัน
แต่หายอดอ่อนมันน่ะ ยาก อยากกินแบบนี้มานานแล้ว อันแก่ก็มีนะ แต่ว่าน้องแอนชอบอันอ่อน กอกน้ำผางทุกคน รอช่างเขามา ซื้อกาแฟชาไข่มุก แต่ไม่ได้เอาหลอดไข่มุกมา เอาหลอดกาแฟมา เน้นกาบนะคะ ถ้ามันเล็กเกินไปมันก็ฝาดนะคะทุกคน หิวน้ำแล้ว น้องแอนจะกินเป็นน้ำเย็นนะคะ กินน้ำไม่เย็นกินไม่อิ่มทุกคน กินยังไงก็ไม่อิ่มทุกคน ตอนแรกว่าเจียวไข่ไม่ทันแล้ว หิว เพราะไข่ต้มมันมีอยู่แล้วไงทุกคน เผ็ดเหมือนกันนะ พริก มีใครกินแล้วชอบเขี่ยออกแบบนี้ไหม บางคนเขาก็กินไปเลยนะคะ แต่น้องแอนคอไม่แข็ง ใส่พริกไป 3 เม็ดนะคะทุกคน ผักกินได้ไม่อั้นนะคะ บุฟเฟ่ต์ กินยังไงก็ไม่อ้วน ก็เลยต้องเว้นผักนะคะทุกคน มันมีใบชูรส ไม่อิ่มอ่ะทุกคน กินไข่อีกเลยไหม ไข่ก็ไม่อ้วนนะคะ กินได้วันละหกลูกเชียวนะไข่อะ ไม่อิ่มก็กินไข่ อร่อยขั้นเทพอะทุกคน แม้แต่น้ำก็ไม่เหลือ จะอร่อยขนาดเนี้ย ขอต่อด้วยกล้วยฉาบ จะหมดละ ขอบคุณนะคะ วันนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณนะคะ